บอกกับตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอตอนเนี้ย มันดีอยู่แล้ว All is well เขาบอกว่าคำพูดเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นการพูดออกมาลอยๆแต่มันมีผลต่อสารร่างของคุณนะจิตวิทยาในการพูดโน้มน้าวตนเองอะ เวลาคุณ ไม่มีเงิน บัญชีคุณมันแห้งแล้ง มันไม่ได้เกิดจากการทำงานของคุณแต่มันเกิดจากที่ใจเรามอง มนุษย์ส่วนมากมองเห็นแต่ความเป็นจริงอยู่ในโลกของความเป็นจริงเราอะ มองเห็นโลกของความเป็นจริงได้แค่ 0.0035% อย่าอยู่ในโลกของความเป็นจริงเพราะอะไรเราสร้างโลกของเราอะ ที่เราวันนี้เราเป็นคนนี้เราสร้างจากความรู้สึกเดิมค่ะ เพราะเรารู้สึกถึงความ abundance ไม่ได้ ตอนที่ลีแบบ ขัดสนนะคะ ลีไม่เคยบอกกับตัวเองว่า มันจะไม่สามารถเป็นได้ลีฝันทุกวันลีฝันว่าลีจะมีเงินลีจะรวยขึ้นลีอยากจะเป็นคนที่ลีอยากจะเป็นได้ลีอยากจะมีอิสระ อ่ะคนที่ไม่ฝึก อยู่กับความเป็นจริงหน่อยลิ ความเป็นจริงคือตอนนี้มึงมีไม่ได้หรอก ลีก็บอกเขาว่าก็มีจากภายในแล้วภายในมันมีแบบไหนอ่ะมึงเคยมีหรือเปล่าเสียงภายนอกนะคะ แต่แคร์ไหม don't care เพราะอะไรคะอำนาจสูงสุดอยู่ที่ความเชื่อคุณค่ะ คุณฝึกคุณจนไม่สั่นคลอนต่อให้คนจะบอกว่ามึงเป็นไม่ได้ หาคนที่เป็นไปได้สิคะ เพราะคนรวยที่แท้จริงอ่ะ 80% ที่คนสร้างตนเองจากกำปั้นนะ รวยขึ้นได้จากความเชื่อ 30% อ่ะจากพ่อแม่มีธุรกิจมีเงินให้อะไรที่มันเยอะกว่ากันอ่ะคุณหา ตัวอย่าง ไม่มีคน support คุณค่ะลีถึงเชื่อว่าคนที่ support ตัวเองได้ดีที่สุดคือเราเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา อยากได้อะไรอ่ะพูดกับตัวเองดิ เคยเชื่อไหมคนอ่อนแอไม่เชื่อตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เลยไปหาการ confirm จากที่อื่น แต่สิ่งสูงสุดที่จะ confirm ความร่ำรวยเงินทองการงานความสัมพันธ์คือตัวคุณค่ะทุกอย่างคือเรื่องของ vibration คุมไว้ได้ปะเกิดจาก คำถามที่มีให้ตัวเองนี่แหละนะคะเอาไปใช้ในเวลาที่เรามันคุมตัวเองไม่ได้ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วอ๋อขอบคุณนะที่ฉันได้เห็นอารมณ์ตนเอง อย่างน้อยฉันก็ยังรู้ว่าฉันเนี่ยยังเป็นมนุษย์นะมีความรักมีความเศร้ามีความผิดหวังเป็นธรรมดา แล้วเทพมันรู้สึกยังไงวะลิ ดีวายเนี่ย เทพในความรู้สึกเนี่ย อ่ะลุกขึ้นมาได้ นั่นแหละนะคะ เขาบอกว่าคำพูดของคุณมีพลังสูงสุดนะคะ คุณภาพความคิดของคุณจะไม่มีทางเกิน ความรู้สึกอ่ะ อันนี้เป็นคำของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะแล้วก็ ของดร.โจดิเพนซ่านะคะคุณภาพความคิดของคุณจะไม่มีทางเกิน ภายในอ่ะ ภายในของคุณอ่ะ เกิดจากความเชื่อ เขาบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูแลอารมณ์ของตนเอง ไม่ได้คุณมอบอำนาจ ทั้งหมด ให้กับสิ่งภายนอกอะคือเราจะไหลไปตามสถานการณ์ ถ้าเราไม่ฝึกหัวใจหัวจิตเรานะ ภายนอกมันก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ มันมีอะไรอะมันเป็นเราไม่สามารถคุมโลกภายนอกได้ เราสามารถสั่งฝนให้หยุดตกได้ปะวันนี้พายุเข้าเราไม่สามารถบอกว่า พายุจะออกไป ไม่ใช่ แต่คือการที่เวลาที่เราเจอกับ ไม่ว่าจะเป็นพายุภายนอกหรือพายุในชีวิตของเรา เราสามารถบอกกับตัวเองว่า ฉันนี่แหละ คือผู้กุมชะตาชีวิตของฉัน ยอมรับว่าตอนนี้โอเค มันเป็นแบบนี้นะ แล้วสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดอะของฉันมันคืออะไร รักษาอารมณ์ค่ะ แต่คุณรู้ว่าคุณเอาอยู่ ฉันเอาอยู่ ไม่ต้องพูดเยอะ คิด ฉันเอาอยู่ ความคิดนำมาซึ่งการกระทำความคิดเปลี่ยนคุณจะเชื่อใหม่ตอสเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับง่ายใช่ไหมแต่มันเป็นพลังนะคะ เราเริ่มต้นจากการตีความ ต่อให้วันนี้มันจะหาเหว มันจะเลวร้ายอะแต่คุณได้อะไรจากมัน เราไม่มีทางไม่ได้อะไร จากทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เราได้มันเสมอ เราได้อะไร เขาถึงบอกให้มองหาถึงสิ่งที่ดี แล้วขยายมัน มันเป็นระบบโฟกัส ในสมองมนุษย์เนี่ย คือโฟกัสอะค่ะชื่อย่อภาษาอังกฤษคือ RAS